อยู่ฝั่งทางตะวันตกนะครับตะวันตกพระอุโบสถทางพุ่นนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
หรือพี่น้องผู้ใดประสงค์ที่เฮ็ดโรงทานก็เอาให้ผ่านไปทางพุ่นก็ได้หรือเอา
วันนี้นะครับผมเดินทางมาที่วัด บ้านสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแรกของพิธีเปิด
สะดวกกับวันบ่ใช้เวลาโดนก็เอาแถวนี้ก็ได้นะครับแต่ช่วงระยะที่ทั้ง รถขบวนแห่รถขบวนต่างๆท่องเข้ามานี่ก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าช่วงนั้นก็ขอ
งานไหว้พระธาตุสีแก้วประจำปี 2567 นะครับ ถ้าเสียงเบานิดนึงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม
ความร่วมมือร่วมใจจากพี่จากน้องจากรถทุกคันรถยนต์ทุกอย่างนะครับ
นี่คือบรรยากาศของพิธีเปิด
รถทุกชนิดห้ามบ่ให้ผ่านเข้ามานี่นะครับ
งานไหว้พระธาตุสีแก้วประจำปี
ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็จอดไว้แล้วว่าเป็นหยังแต่ว่าห้ามผ่านเข้ามาอีกนะครับหลังจากช่วงที่
2567 นะฮะ บรรยากาศภายในงานก็
ทั้ง ขบวนการแห่ขบวนหลายๆอย่างมาก
ด้วยนะครับบรรยากาศในงานก็
เข้ามาแล้วเฮาก็
สุดยอดมากนะครับบรรยากาศวันนี้
สิได้ปิดกั้นนะครับก็สิมีพวกเจ้าหน้าที่เพิ่นไปปิดกั้นทางไว้ก็บ่แม่นหวงบ่แม่นหยังหรอกครับคือว่าอยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
บรรยากาศ อันนี้เป็น รูปเหมือน
แต่เพื่อความสะดวกแก่ผู้สัญจรไปมานะครับ
เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อเหมือนของ
ก็สำหรับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่
หลวงปู่พระครูสิริรัตนาภิรักษ์นะครับ
ลูกหลานที่เข้ามาก็
หรือหลวงปู่หนูจันทร์ปุณโญซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ
มาจะมาสอยดาวการกุศลกับขอเชิญนะครับทั้งกองสอยดาวของเฮาที่ครับคือทั้งหน้าพี่น้องนี่แหละเขาอยู่ตรงที่
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสีแก้วซึ่งท่านได้มรณภาพไป
ใกล้ๆกับไฟหมุนนี่แหละครับหน้าประตูโค้งหน้าประตูเขาไปได้ล้านของ
ตั้งแต่ปี 2563 นะครับผม
พระธาตุนะครับ
ท่านมรณภาพเมื่อปี 2563 นะครับ
ก็สำหรับพี่น้อง
และทางวัดได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อปี
ผู้มาแล้ว ก็ ที่ยังบอกนะครับถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องใส่รองเท้าไปพุ่นเด้อถอดไว้หรือถอด
2564 นะครับณเมรุปราสาท นกหัสดีลิงนะมีการทำนกหัสดีลิงส่งหลวงปู่นะฮะ
แล้วก็ใส่ถุงเที่ยวก็ได้นะครับไปพุ่นแล้วก็ห้ามอย่างหนึ่งที่ลูกหลาน
นี่คือ
ที่นุ่งกระโปรงหรือนุ่งกางเกง
ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เด้อ
ขาจำบังนะครับน้อยเพียงพุ่น
เป็นรูปเหมือนพระครูสิริรัตนาภิรักษ์หลวงปู่หนูจันทร์ปุณโญอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสีแก้วนะฮะ
พ่อใหญ่บุญมีว่าให้มาทางสอยดาวพี่ว่า สอยดาวนะครับ
นี่หลวงปู่หนูจันทร์นะฮะ
กันนั่นแหละแต่ว่า ครับก็ตอนนี้ก็ขบวนก็คงสิเริ่มทยอยมาเนาะเฮาก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยจากขบวน
ซึ่ง พื้นหญ้ากว้างๆที่ท่านเห็นเนี่ยที่เขาตั้งเวทีหมอลำนี้นะครับ
เฮาแห่ขบวนนางรำ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาทำเป็นเมนนกหัสดีลิงที่เผาสรีระสังขารของหลวงปู่หนูจันทร์นะครับ
ฟ้อนนำขบวน มาถึงนี่ที่ขบวนใหญ่นะครับ ขบวนที่หนึ่งคือของหมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งประกอบด้วย
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดที่ให้ผมที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้นะครับ
หมู่ที่ 16 หมู่ที่ 17 หมู่ที่ 12นะครับรวมน้ำขบวน
ก็คือจุดที่ทำนกหัสดีลิงก็คือตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงที่ผมชี้เนี่ย
หมู่หนึ่งเป็น
นกหัสดีลิงตั้งตรงนี้นะฮะ
หัวเข่านะครับต่อมากับผู้ร่วมกับคือ 16 17 12นะครับสำหรับขบวนที่2ก็เป็นของหมู่ที่3นะครับหมู่3ก็ร่วมด้วย
ผมจำได้เคยมาร่วมพิธีอยู่ อันนี้เนาะ
หมู่ใดแน่บันไดแน่บุ
มีการสอยดาวด้วยนะครับนี่มีการสอยดาว
ครับผมกับผู้จำของมูลบ่ได้ก็ขบวนที่3ก็เป็นหมู่ที่4ขบวนของ ชุมชนหมู่4เป็นหัวขบวน
พระธาตุสีแก้วนะครับเนี่ย
ไปประจำที่ ถือว่า
บรรยากาศนะครับ
ครับสำหรับขบวนที่ 4 ก็คือ
คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เป็นของชุมชนหมู่5เป็น นำหัวขบวนนะครับ
เรียนเชิญค่ะชุดปกติขาวนะ
ขบวนที่
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็น
ร่วม มาคือมีหมู่
พระธาต
ท่านที่ยืนเสร็จแล้วก็ไม่ต้องเลื่อนค่ะท่านที่มาทีหลังก็ขออนุญาตให้มาต่อทางด้านนี้เลยค่ะแล้วก็ยืนเป็น
ุสีแก้วนะครับผม พระธาตุสีแก้วนะที่เห็นด้านหน้านี้นะครับเป็นพระธาตุโบราณนะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่
คู่เป็นคู่กันเพื่อให้เกิดความสวยงาม
คู่บ้านคู่เมืองกับชาวสีแก้วมาอย่างยาวนานนะครับ
ถ้าหากเราเลื่อนบ่อยก็จะ
รับ
พระธาตุสีแก้วนะครับสร้างขึ้นในยุคสมัยเดียวกัน
ไม่เป็นระเบียบสักทีนะคะต้องขอ
ร่วมขบวน
กับ พระธาตุพนมนะดูจาก
อนุญาตท่านด้วย
มวนกับฟ้อนได้ครับ
รูปทรงจะคล้ายกันกับพระธาตุพนมเลย
มีขบวน
ถ้ามีชุดปกติขาว
นะครับผม
น้ำบังไฟขบวน
มาน้องหนิงก็กับคณะก็เคลื่อนไปทางด้าน
ซึ่งในพระธาตุนี้นะครับ
บางหัวคำ
โน้น
บรรจุ
ผมเห็น
ค่ะก็เว้นระยะ
นี่ก็
สิ่งของโบราณ
นะคะ
สอง
นะครับ
การระยะ
คน
ผมซึ่งเขาได้ยิน
เว้นระยะส่วน
มาว่าเป็นที่บรรจุสิ่งของโบราณ
ของท่านที่จะ
อย่างนี้
นะครับผม
ไปช่วยถือช่วย
โต
ซึ่งพระ
อัญเชิญก็เชิญ
ยืนลุก
ธาตุพนมพระธาตุสีแก้วนี้นะครับ
ทางด้านโน้นเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ลักษณะจะคล้ายกับพระธาตุพนมเลยนะครับแต่ว่า
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนบ้านคาน
หลวงปู่ข้ากับนี่นะครับ
รายละเอียด
โนนใหญ่
กับเอา
นะครับจะไม่เหมือนกับพระธาตุพนม
แต่ห้อง
ขอบพระคุณที่ให้
นะจาก
ไฟ
เกียรติกับทางตำบลสีแก้วนะคะสวัสดีค่ะ
สังเกตจากลวดลายนะฮะซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่า
ท่านผู้อำนวยการธีรบูลสุตาเชิญ
สร้างขึ้นสมัยปีพ. ศ. ใดนะฮะแต่ว่าจากคำบอกเล่าก็คือ สร้างขึ้นในยุคสมัยเดียวกันกับ
กับผู้ใดมักฟ้อนกองเย้าเด้อขบวนกองเย้าของบ้านน้องตู
พระธาตุพนมเลยนะฮะนี่คือพระธาตุสีแก้วนะฮะ
เพิ่นมาซอย
ค่ะถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
วัดบ้านสีแก้ว
เพิ่น
สำหรับพุทธศาสนิกชนชาวตำบลสีแก้ววันนี้มี
มากับทั่วเพิ่นมาซอย กับมา น้ำร่วมขบวน
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าราชการผู้ใหญ่นะคะท่านให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ด้วย
กุฏินะฮะเป็นกุฏิหลวงปู่หนูจันทร์นะซึ่งเป็นอดีตเจ้า
นั่นกับพี่น้องเฮา
นะคะก็
อาวาสนะฮะ
มีความประสงค์
ขออนุญาตเรียนเชิญไปถึงพิธีเปิดด้วยนะคะ
นี่คือกุฏิที่หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เนี่ยกุฏิหลังนั้นนะฮะ
จะไปรับหรือจะไป
นั่นเป็นกุฏิของหลวงปู่หนูจันทร์นะฮะ
นำขบวนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับท่าน
บรรยากาศโดยรอบฮะ
รับที่นี่ก็ได้ว่าเป็นหยังครับกับล่อ
อันนี้ก็จะเป็นศาลาการเปลี่ยนนะเป็นศาลาการเปลี่ยนของวัด
ก็ขึ้นที่นี่ก็ได้เฮาบ่อยากไปไกลเฮาก็ขึ้นรถที่นี่นะครับอันนี้ก็บ่ว่ากัน
บ้านสีแก้ว
ค่ะในนาม
เพราะว่า
มีต้นมะขามด้วยนะนี่คือต้นมะขาม
ของพุทธศาสนิกชนชาวตำบลสีแก้วทุกคนนะคะ
500ปีนะฮะ
กับพี่น้องผู้ใดหรือพี่น้อง
ต้องขอขอบพระคุณในความร่วมมือของหน่วยงาน
ทางชุมชนเฮา
67 ในปีนี้สำหรับข้าราชการปกติขาวที่เดินทางมาถึงแล้วขอความร่วมมือท่านได้มายืนเพื่อที่จะเตรียมรับขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
พระธาตุนี้คือพระธาตุสีแก้วนะฮะ เป็นพระธาตุที่ เป็นพระธาตุที่ อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับชาว สีแก้วมาอย่างยาวนานนะฮะ
ทางด้านหน้าองค์พระธาตุได้เลยค่ะ
นี่ฮะนี่คือพระธาตุสีแก้วนะฮะ
ตรงไหนไม่สวยงามแนะนำพิธีกรแนะนำคณะกรรมการได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆพระธาตุให้ดูนะฮะ
ช่วงนี้ถ้าหากอยากบันทึกภาพที่สวยงามเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
นี่เป็นพระธาตุที่สวยงามมากนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บารมีคู่บ้านคู่เมืองกับชาวสีแก้วมาอย่างยาวนานนะครับ
โอ้ยผู้เฒ่า
ดูฮะ ด้านในนี้จากคำบอกเล่าที่ผมได้ยินมานะฮะจาก
ค่ะ
หลวงพี่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็น
ถ้าหากว่า เข้าแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทราบตำแหน่งแถวแล้วก็เราก็
ศิษย์ของหลวงปู่หนูจันทร์นะฮะบอกว่าในพระธาตุนี้เป็นที่บรรจุ
ขออนุญาต
ของโบราณนะครับผม
เชิญทุกท่านไปนั่ง
เป็นที่บรรจุของโบราณนะฮะ
เดินเป็นแถวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าเวลาไปเป็นแถวเว็ลามาเป็นแถวเชิญ
แต่ก รายละเอียดก็ไม่แน่ชัดว่าบรรจุของโบราณแล้วมีอะไรบ้างที่อยู่ด้านในนะฮะ
ค่ะขวาหันแล้วก็เดินค่ะ
ไม่สามารถจะรู้ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ประวัติของพระธาตุสีแก้วเนาะ
ค่ะ ตาม คือเราให้เกียรติชุดปกติขาว
แต่จากคำบอกเล่าของหลวงพี่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็
เราต้องเดินเป็นแถววันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการ
บอกว่าเป็นที่บรรจุของโบราณนะฮะ
สถานศึกษาหลายที่ด้วยกันท่านผู้อำนวยการธีรบูลสุตาโรงเรียนบ้านคานหักโนนใหญ่
โดยการสร้างพระธาตุครอบ เอาไว้นะฮะ ครอบกับของโบราณที่อยู่ตรงนี้เอาไว้นะครับก็เลยเป็นพระธาตุองค์ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นนี่นะฮะ
ท่านผู้อำนวยการวัฒนพล เขตเจริญนะคะผู้อำนวยการโรงเรียน
ลักษณะจะคล้ายกันกับพระธาตุพนมเลยนะฮะเห็นเขาบอกว่า
บ้านขี้เหล็ก
สร้างขึ้นในสมัยเดียวกันกับ
วิทยา
พระธาตุพนมนะฮะ
อย่างต่อไป
ข้างๆเป็นศาลาการเปลี่ยนนะ
บ้านไพศาลวิทยาคมนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมกับตำบลสีแก้วของเรา
อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะฮะ เป็นโบสถ์ของวัดสีแก้วนะฮะ เดี๋ยวผม
นะคะต้องขออภัย
ดูให้ดูรอบพระธาตุอีกรอบหนึ่งนะฮะ
วัฒนพลเจริญเขตค่ะ
โอ้พระธาตุสีแก้ว นะฮะ บรรยากาศวันนี้นะครับมีการจัดงานไหว้พระธาตุสีแก้วประจำปีนะครับผมงานจะจัดวันนี้ก็คือวันแรกจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะฮะ วันนี้คือวันแรกคือวันที่เปิดนะฮะ พิธีเปิดงานไหว้พระธาตุสีแก้วประจำปีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทุกท่านที่กำลังชมตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูใน พระอุโบสถกันนะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อองค์ดำนะฮะ เป็นหลวงพ่อองค์ดำวัดศรีแก้วนะฮะขออนุญาตนะครับ เป็นพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองชาวตำบลศรีแก้วนะฮะที่ชาวศรีแก้วสักการะบูชามาอย่างยาวนานนะครับ นั่นเป็นรูปหล่อหลวงปู่อิน นะซึ่งเป็นลุงของหลวงปู่หนูจันทร์นะฮะเห็นหลวงพี่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันเล่าให้ฟังว่านี่เป็นหลวงปู่อิน ลุงของหลวงปู่หนูจันทร์นะฮะ
ขณะนี้ขบวนกำลังเดินทาง
อันนี้หลวงพ่อเสมานะหลวงพ่อเสมาจันทโชโตที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ขบวนที่หนึ่งนำโดย นายสักรินยาวรักษ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูนะ
ประกอบด้วยหมู่ที่12หมู่ที่ 16 หมู่ที่
ตอนนี้ขบวนก็เริ่มเดินมาที่วัดแล้วนะครับ
17 ขบวนที่สอง
เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะฮะเป็น
นำโดย
พิธีเปิด
นางวงเดือนลาพมูลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวผมจะให้ชมขบวนนะคลิปต่อไปนะฮะ
ประกอบด้วยหมู่ที่6หมู่ที่8หมู่ที่9หมู่ที่22ขบวนที่3นำโดย
เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปขบวนให้ดูนะฮะ
นายสมชายยาบรักษ์กำนันตำบลสีแก้ว